ไม่เห็นหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
อย่างเงียบสิไม่เห็นหน้า
สวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้ฮะนี่วางนี้เลย วันนี้คลาส eBay
ใช่
เรียนกัน3หน่อ <laughs>
ใช่ค่ะ
ค่ะ
3หน่อรีบรีบขึ้นเครื่องไปแล้ว1หน่อนะฮะ
ใช่ ผู้หญิงล้วน
ผู้หญิงล้วนเลยผู้ชาย1คนคนสอน วันนี้ฮะมาเจอกันเต็มวัน
ค่ะ
อาจจะเริ่มเลทไปนิดนึงนะฮะ ได้อะไรบ้างปะ
เพียบเลย
ก็รู้ขึ้นเยอะอะค่ะปกติไม่เคยรู้อะไรขนาดนี้
พี่ขู่ผมในแรกเลยนะ
ก็คือ
ไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เลย
ค่ะใช่
แล้วเป็นไงวันนี้ผมพยายามไปแบบ slow slow มันเข้าหัวบ้างไหม
ใช่ใช่ ก็ได้เยอะอะค่ะได้เยอะค่ะ
ได้เยอะมาซ้ำได้ปะ
น่าจะครั้งอีกครั้งหนึ่งน่าจะทำได้
เยี่ยม นี่อันนี้ผมชอบมากมาเรียนฟรีก่อน
ใช่
อะไรต่อ
แล้วก็ไปหาของก่อน
ไปหาของต่อ
แล้วก็มาดูว่าเราสมควรจะขายอะไรเรามองเห็นชัดกว่าเดิมเยอะ
ล้ำลึกมาก <laughs> กว่าจะลุยจริงๆนี้
<laughs> วางแผนเป็น step เป็นปี
ครึ่งปี
<laughs> ประมาณเกือบปี
ครึ่งปี
ใช่
แล้ววันนี้พอมานั่งจริงๆแล้วเป็นไง
ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยง่ายกว่าที่อ่านหนังสือเยอะต้องมาเรียน
โอ้อ่านหนังสือด้วยกี่เล่ม
ใช่ สองเล่มมั้งคะ
อ่านหนังสือ eBay 2 เล่ม
ใช่ค่ะ
แล้วพอวันนี้นั่งฟังได้เทคนิคอะไรบ้าง
ก็ หาของ แล้วก็
รู้ว่าอะไรที่มันจะเป็นปัญหาที่จะดึงเข้าตัวนี่เราจะหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงไปนะชอบแคตตาล็อกป่ะสั้นๆเลย
ชอบมาก
ชอบค่ะ
ชอบมากด้วย ทำยากนิดนึงนะอาจจะต้องฝึกฝนนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันทำยากแต่ดีไหม
แต่ดูแล้วออกมาดี
ดี
มันดีไหมมุกแคตตาล็อกเนี่ย
ดีค่ะ
จับซื้อมือเปล่าชอบป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ป่ะมันลดความเสี่ยงป่ะ
ก็คือ ใช่ก็คือ
ลดความเสี่ยง
ถ้าเป็นเราเราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องทำอย่างนี้นะแต่พอเป็นอันนี้คือถือตาชั่งไปด้วยแล้วก็ทำมาให้เบ็ดเสร็จแล้วก็มีของโชว์โดยที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องมาสต็อกของ
อืม
นี่แหละการขายเดิมไม่ต้องสต็อกของใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ต้องซีกับคนขายหน่อย
ใช่
ใช่อาจจะต้องซื้อของ
แม้แต่ไปรษณีย์ก็ต้องตีซี
ตีซีไปซีด้วยไม่ต้องคือลดการซื้อของบ้างแต่ก็ต้องซื้อบ้าง
เออ ก็
ใช่ต้องซื้อบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าเริ่มขายดีแล้วกล้าซื้อป่ะ
ซื้อใจเขา ใช่
ได้ค่ะ
การ present สินค้าแบบมืออาชีพยากนะแต่ถามว่าดีไหมถ้าทำได้
ดี
ดีค่ะ
นะฮะ
คือเราเป็นประเภทที่ ขายของมาก่อนแต่เราไม่ได้ขายทางเน็ตนะคะเราขายประชิดตัวลูกค้าก็คือเรามีร้านซึ่งจริงๆนี่ก็สินค้าทั้งเครื่องสำอางทั้งอาหารเสริม
ประชิดตัวลูกค้า
แต่พอมาเรียนวันนี้เราทำเออ มันไม่ได้จำกัดที่เราต้องขายเครื่องสำอางกับอาหารเสริม
ใช่ถูกต้อง
พอเรามาเรียนตรงนี้เรารู้ว่ามันมีของมากมายที่แม้แต่ของเก่าๆที่บ้านเราอะค่ะ มันสามารถที่จะเอาออกมาเป็นตัวเงินได้หมดเลยทั้งที่
ใช่คือเป้าหมายพี่ตอนแรกตอนเช้าเลยนะพี่บอกผมว่าพี่อยากขายอาหารเสริมพี่อยากขาย
ใช่ เครื่องสำอางที่เราขายอยู่แล้ว
เครื่องสำอางแต่วันนี้พอเราคุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายแล้วไอ้ของที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
ค่ะเป็นห้องที่ห้องเก็บของอะค่ะ
ขายได้หมด
โอ้โห
เต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยแล้วเป็นเงินเป็นทองนั้นเลย
ค่ะ ใช่พอมองเห็นแล้วโอ้ไอ้ที่
แล้วยังมีแบบของแบบแถวบ้านเราอีกไหมเพราะพี่อยู่แถวโคราชอ่ะมีอย่างอื่นในแถวบ้านเราที่มันน่าจะเอามาขายได้ป่ะ
เยอะและเยอะเลยค่ะ เยอะเลยที่ชาวบ้านเขามองแล้วมันเป็นของพื้นๆธรรมดาเหมือนเราเดินตลาดนัดนะคะเจอเขาขายถูกๆอะไรเงี้ย
นะฮะ อือฮึ
แต่ถ้าเราพอมาเรียนตรงนี้มันสามารถที่จะหยิบมาแล้วเป็นเงินทั้งนั้นเลย
ใช่ ประเด็นหลักคือเราต้องเดินตลาด
ใช่
บังเอิญนี่ไปฝึกเดินนี่ก็เป็นคนแบบ connection เดินไปเดินมาเยอะมาก
เดินเดินทุก
ค่ะ
เห็นของเยอะแยะอยู่แล้ว
ซอย
ค่ะ
แล้วยิ่งมาวันนี้ผมมาคุยกับผมปุ๊บมันเห็นไอเดียที่จะเอาของพวกนี้ไปขายปะ
ใช่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตลาด eBay ยังมีโอกาสอยู่ไหม
เยอะเลยค่ะเยอะ
เยอะ เยอะ
เยอะ
เยอะเยอะตอนแรกเราคิดว่าใครๆก็ขายของทางเน็ตเยอะไปหมดเราคงจะ หนึ่งในที่จะมาไปยืนตรงนั้นมันคงจะยากนะคะเพราะว่าคนอื่นเขาขายมาขายเป็นมืออาชีพขายเยอะแยะมากมาย
อือฮึ พี่จำประโยคผมได้ป่ะที่พี่ถามผมครั้งแรกอ่ะผมบอกว่า
ค่ะ
ทุกอาชีพในโลกขายของหมด
ค่ะแต่
มีอาชีพไหนไม่ขายของ
แต่พอมาเข้ามาคอร์สนี้ถึงจะรู้ว่า มันมีที่ว่างเยอะแยะมากมายให้เรายืนให้เราขายให้เราเดินได้ในตัวขายของทางไลน์
เพราะเราก็เห็นของบางอย่างแล้วเริ่มเห็นละลางๆละ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องไปฝึกปืนด้านคอมพิวเตอร์อีกนิดนึง
ใช่ใช่
หรือฟื้นนิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้อันนี้นี่เราไม่เห็นหน้าอยู่แล้ว พูดคนที่ดูคลิปแบบไม่เห็นหน้านานๆนี่ผมไม่ได้อ่านนะเนี่ยแบบไม่เห็นหน้า บอกกับคนที่กำลังตัดสินใจอ่ะคือตอนแรกพี่เคยตัดสินใจว่าก่อนจะเรียนผม
คือ
ถามหน่อยก่อน
ก็ดู
ตอนเห็นผมครั้งแรกไง
เว็บนะคะดูเว็บที่เขาว่าสอน
อือฮึ
eBay สอน Amazon ดูเยอะนะคะแล้วเขาก็
ไม่ต้องพูดถึงที่อื่นแล้วกันขอไม่ต้องพูดเอาที่แต่
เรียน ค่ะ ไม่รู้ชื่อจำไม่ชื่อไม่ได้อยู่แล้วค่ะพอแล้วเขาก็บอกว่าเท่านู้นเท่านี้แล้วก็นั่นมาแต่เราก็ พอดูหลายๆดูหลายเที่ยวอะค่ะ
อือฮึ
พอก็เลยลอง ไลน์มาคุยกับอาจารย์ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็เห็นคือจริงๆเราก็มีความรู้สึกดีตรงว่า หนึ่งเราจะคุยกับใครเนี่ยคืออาจารย์นี่พอถามปุ๊บตอบทันที มันการขายของเราเหมือนแบบพอจะตัดสินใจทีนะเราก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่พอเวลาถามปุ๊บตอบทันทีมันทำให้เรามั่นใจขึ้นเรียนกับคนนี้ดีมั้ยเพราะว่าถามอะไรก็ตอบไม่รู้อะไรก็บอกแล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้มันคือเป็นตัวอย่างนี้จากเราซึ่งเราจะถามว่าบางคนนี่เขาจะพักว่า
อืม อืม อืม
อยากรู้ก็ลองมาเรียนแต่นั่นไม่ใช่บางครั้งนี่เราจะมาเรียนได้แต่เราต้องดูข้อมูลก่อนใช่ไหมคะอยากศึกษาสักนิดนึงว่าอาจารย์แต่ละที่นี่คือสถาบันแต่ละที่เขาสอนอะไรเราบ้าง
ใช่ อ่าฮะ
แล้วมันตรงกับที่เราอยากเรียนไหม
อ่าฮะ
แต่พอมาตรงนี้มาให้อันที่เราไม่รู้เราก็รู้ขึ้นเยอะ แต่ที่เราคิดว่ายากจริงๆมันไม่ยากอย่างที่เราคิด
อ๋อแล้วตอนแรกตอนเช้าพี่บอกผมเลยว่าขออัดได้ไหมผมก็บอกพี่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมอัดคลิปให้อยู่แล้ว
ค่ะ
บริการ
ใช่ป่ะอัดคลิปให้เรียบร้อยไปดูทัวร์ที่บ้านได้ไหมคลิปนี้
ใช่ ได้ค่ะ
ได้ด้วย
ดีที่สำคัญมาเรียนเพิ่มก็ได้มาเรียนซ้ำก็ได้
อ๋อ
ฟรี
ฟรี
แล้วจะมาแล้วกันอยู่ไกลโคราชแต่ก็ไม่ไกลมากนะมีไกลกว่านี้อีก
แล้วปรึกษาได้ตลอดก็คือเหมือนเรียนครั้งเดียวนี่สามารถจะแบบเหมือนประคองเขาได้ตลอดเนี่ย
อืมคืออย่างน้อยเป้าหมายแรกผมนะ
ก็ถือว่า
คือนุนค่าเรียน อย่างน้อยผมมาเจ้ากันละ
ค่าเรียนถูกนะถูกกว่าที่อื่น
เดี๋ยวไปเทียบเลย
อ๋อเพราะ
จริงๆแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดตอบ
ไม่รู้
อยู่กันมา6 เดือนเป็นไงอะอยู่กันมา6 เดือน
ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บถึงไม่เรียนก็ตอบ
อ๋อ
ฮะ
อืม
ถึงเสร็จเลยเรียนเลย <laughs> โอเคก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เรียนเลย